นี่เพื่อนๆด้านบนค่ะ รู้แล้วว่าจะได้กินอาหารอร่อยอร่อย
เขาจะกินคนไหม
อาหารที่เจ้าหน้าที่เราเตรียมนำมาป้อนนะคะ ในแต่ละละวันนะคะ ก็จะเป็นปลาทะเลนะคะ เป็นปลาข้างเหลืองปลาสีกุลสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ ยังพี่มาแล้วยังไม่ตื่นอีก อ่า ตัวที่นอนอยู่นิ่งๆนะคะ เขามีชื่อด้วยนะนะคะ เขาชื่อว่าน้องผักชีหรือว่าคุณนายเซาลี่นะคะ เซาลี่หรือว่าไอ้ขี้เซานี่แหละ เพราะมันนอนเก่งเสียเหลือเกิน เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยเป็นฉลามใจดีนะคะ รักสงบ นอนนานๆเลยค่ะ ลักษณะเด่นของเขาพบได้ทางภาคใต้นะคะ อ้ายตื่นแล้ว เด็กๆเห็นไหมตัวใหญ่บนเริ่มเลยใหญ่กว่าพี่เลี้ยงอีก เห็นไหมดูดู นั่น ว่ายไปหาอาหารเลยค่ะ ฉลามขี้เซานะคะ ขี้เซาและเชื่อง ไม่อันตรายนะคะ ขี้เซาฟันของเขาจะเป็นชนิดฟันบดซี่เล็กๆนะคะ คล้ายกับฟันของปลากระเบนนั่นเองนะคะ ยกเว้นค่ะ ไอตัวสวยๆผิวเนียนๆที่อยู่ด้านหน้านะคะ เป็นสายพันธุ์ของ lemon shark นะคะ มีฟันชนิดพิเศษซึ่งกัดแล้วขาดในทันที โอ้โห ขี้เซาขโมยซีน ทุกท่านค่ะ เก็บภาพช็อตรัวๆเลย ตัวนี้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ นะคะ ตัวนี้ใหญ่มาก เป็นเพศเมียนะคะ ยังไม่มีแฟนนะคะ ยังไม่มีแฟน ยังโสด อ่า ยังโสด เนี่ยแหละค่ะ ไอตัวที่ต้องระมัดระวัง มีฟันกัดแล้วขาดเลยนะคะ และที่สำคัญในประเทศไทย พบได้ที่บึงฉวากที่เดียวนะคะ เลมอน พบในบึงฉวากสุพรรณที่เดียวนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละตัวนะคะ เขามีขนาดที่ใหญ่มากนะคะ ใหญ่กว่าเจ้าหน้าที่ของเราอีกนะคะ กินอาหาร ตัวไหนยังไม่ได้กินอาหารลูก อาหารในถังนะคะ เราจะเฉลี่ยให้ฉลามทุกตัวนี้นะคะ ได้กินอาหารในปริมาณที่เท่ากัน เราป้อนไม่เยอะนะคะ แต่ว่าป้อนทุกวันนะคะ ป้อนทุกวัน โดยใช้เวลาประมาณนี้นะคะ อ่า ส่วนสายพันธุ์อื่นๆ อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ มาแล้วตัวสีดำว่ายน้ำช้าๆ ฉลามเสือทราย เสือทรายตัวสีดำนะคะ เสือทรายเสือทราย
ถ้ามาก็มาช่วงนี้แล้วก็เนี่ยสักบ่ายโมงเนี่ยบ่ายสอง
โอ้โหวนกลับไปอีกแล้วนะคะ เสือทรายตัวสีดำนะคะนักเรียน
พาเด็กๆมา
ว่ายน้ำช้าๆ ลักษณะใบหน้าจะโหดๆนิดนึง อ่า อุ้ยถ้าเทียบเป็นท่อนแขนทำไงคะเนี่ย ขาดไหม นี่ เสือทราย เห็นไหมคะ ฟันในช่องปาก สามชั้นเป็นแผ่นลึกๆเข้าไปนะคะ สามร้อยกว่าซี่ สามร้อยกว่าซี่นะคะ ถ้าฟันชุดไหนมันทื่อมันบินมันหักสลัดทิ้งได้ สลัดฟันของตัวเองทิ้งค่ะ แล้วก็จะมีฟันชุดใหม่มาทดแทนนะคะ ตลอดอายุขัยเขาในวงจรชีวิตเขาเนี่ยนะคะ ใช้ฟันทั้งหมดประมาณ สามหมื่น กว่าซี่นะคะ ฉลามนี่ผลัดเปลี่ยนฟันได้ตลอดนะ โอ้ยขี้อ้อนเห็นไหมคะอืมน่ารักเชียวนะคะ คุณนายเซาลี่เด็กๆจำไว้นะเนี่ยเนี่ยไอตัวอ้วนๆนี่แหละ ตัวนี้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย น่ารักใจดีเชื่องด้วย โซนนี้เราให้อาหารปริมาณจำกัดค่ะทุกท่านนะคะ เป็นการกระตุ้นให้เขาลงมากินอาหารทุกวันนะคะ ลักษณะนิสัยของฉลามเนี่ยถ้าเขาอิ่มนะคะ การล่าหนึ่งครั้งในทะเลที่ทั่วไปอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ไม่ต้องกินเหยื่อสามารถอยู่ได้นะคะ อย่างในลักษณะของอควาเรียมนะคะ การฝึกให้เขาทานแบบนี้ทุกวันทุกวัน นอกจากอาหารที่เป็นเป็นปลานะคะ ให้เป็นตัวๆเลย แล้วก็เสริมความแข็งแรงด้วยวิตามินแคลเซียมต่างๆ ในการรับชมภาพทุกท่านนะคะ ด้านในห่วงสายตานะคะ อุโมงค์นี้ความหนาของอะคริลิกประมาณ สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ย่อส่วนให้เล็กลง หนาปึ๊กเลยนะคะ เพื่อเอาไว้รับแรงของน้ำนะคะ อ่านี่เสือทราย เสือทรายตัวสีดำด้านบน นี่ อุปกรณ์ที่เจ้าหน้าที่เราใช้ไม่มีกระแสไฟฟ้านะคะ เป็นเพียงท่อ พี วี ซี เท่านั้นนะคะ เอาไว้ผลักลำตัว ตัวนี้เป็นตัวผู้ค่ะ จุดสังเกตความเป็นหนุ่มๆของเขาอยู่ที่ใต้ท้องนะคะ จะมีแท่งเนื้อ แท่งเนื้อรูปทรงกระบอกอยู่สองอัน เราเรียกว่า แคสเปอร์ อวัยวะช่วยในการสืบพันธุ์นะคะ อ่าถ้าเทียบกับปืนมีปืนสองกระบอก แต่เวลาใช้งานจริงใช้ทีละหนึ่งกระบอกนะคะ จะใช้ด้านซ้ายหรือด้านขวาแล้วแต่ถนัดเลยอ่าส่วนกลุ่มปลาเล็กเราเรียกว่าปลามงนะคะ เป็นกลุ่มของปลาหางแข็ง เห็นไหมคะ ลักษณะของปลามงคล้ายๆกับอะไรปลาทูใช่ไหมนะคะ อยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะนะคะ ในกลุ่มเดียวกัน ถ้าหากว่าฉลามเขาต้องการล่าเหยื่อเองเขาจะล่าตอนกลางคืนนะคะ สังเกตได้เลยว่าประมงสบายมาก กลางวันเป็นเพื่อนบ้านนะ เป็นเพื่อนเล่นนะคะ ใหญ่ไหมใหญ่ไหม ใหญ่มากๆเลย แต่ละตัวค่ะนักล่าของเรานะคะ สามเมตร สามเมตรครึ่งนะคะ ความยาว สามเมตร สามเมตรครึ่งนะ ย่อส่วนนะคะ ความหนาของอะคริลิก มันนอนอีกแล้วใช่ไหม โอ้โห เด็กๆยังดูไม่ถูกใจเลยนอนอีกแล้วนะคะ ไม่ได้ป่วยนะ เป็นลักษณะนิสัยของสายพันธุ์นี้นะคะ ขี้เซาจะชอบนอนค่ะ กินปุ๊บนอนปั๊บเลย แต่ถ้ากลุ่มฉลามด้านบน นอนแบบนี้ไม่ได้นะคะ จะเสี่ยงต่อการตายนะคะ ฉลามด้านบนจะต้องว่ายตลอดเพื่อเอาออกซิเจนเข้าทางช่องปากนะคะ มีตัวไหนอีกคะเด็กๆ ตัวไหนยังไม่ได้กินข้าว ตัวนี้เหรอ ตัวไหนยังไม่ได้กินข้าว ในนี้จะมีอยู่สี่สายพันธุ์นักล่านะคะ ขี้เซา เลมอน เสือทราย และตัวที่เล็กที่สุดนะคะ ซึ่งคาดว่าจะนอนอยู่ทางด้านซ้าย ตัวเล็กๆสีเหลืองมีจุดสีดำๆนั่นก็คือฉลามเสือดาวนะคะ เสือดาว อ๋อ พยายามป้อนอีกแล้วเช็คยกขึ้นดูสิว่าตัวนี้งับไหม งับไหม ไม่งับ อิ่มแน่เลย อิ่มแน่ๆเลย ค่ะ เสือทรายนะคะ ถิ่นกำเนิดของเขาจะอยู่ในโซนนู่นต่างประเทศนะคะ แอฟริกา ออสเตรเลีย อเมริกาใต้นะคะ ตัวสีดำใบหน้าจะโหดกว่าเพื่อนเลยนะคะ ลักษณะเด่นของเสือทราย ใบหน้าคือจะดุดุนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ เด็กๆคนไหนมีข้อสงสัยอยากจะซักถามไหมลูก อยากได้ตัวไหนคะ มีใครอยากได้ตัวไหนเอากลับบ้านไหมคะ อยากได้ตัวเนี้ยเหรอ อาหารนะคะ ยังอยู่ที่ในมือพี่ๆเห็นไหมเห็นไหมนะคะ นักประดาน้ำ หรือเด็กๆบางคนอาจจะเรียกว่ามนุษย์กบเห็นไหมนะคะ หรือว่าไดเวอร์นะคะ เอาตัวไหนตัวไหน แต่มีข้อแม้ หนูหนูต้องดำน้ำลงไปเอาเอง เอาไหม เอาไหมคะลูก เอาค่ะ จะป้อน จะป้อนตัวนี้อีกแล้วเช็คเยอะขึ้น ปุ๊บ งับไม่งับ อ๋อ กิจกรรมนี้ห้ามเลียนแบบนะคะ เจ้าหน้าที่ของเราเป็นเจ้าหน้าที่เฉพาะทาง สันนิษฐานว่าอาจจะอิ่มอยู่นะคะ ในช่วงเวลากลางคืนอาจจะได้ไปหลายตัวนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังไม่ละความพยายามค่ะ ยังไม่ละนะ พยายามป้อนนะคะ ถ้าเด็กๆไปเที่ยวทะเลห้ามเลียนแบบนะคะ ห้ามเข้าใกล้นะ ฉลามทุกตัวที่ผ่านการฝึกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ฉลามขึ้นชื่อว่านักล่าเราไว้ใจท่านไม่ได้นะคะ เนื่องจากลักษณะการอควาเรียม โอ้โห วันนี้มีกำลังใจล้นหลามเลย พี่ยังคงให้กำลังใจ อ่า เราป้อนอาหารปริมาณจำกัดค่ะทุกท่านนะคะ แต่ถ้าในส่วนของอุโมงค์น้ำจืดทุกท่านชมได้ในช่วงของวันหยุดนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นักขัตฤ จะมีโชว์เพิ่มที่โซนของอุโมงค์ปลาน้ำจืด แต่ถ้าเป็นทะเลนะคะ ก็จะใช้เวลาช่วงประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ เด็กๆสงสัยไหมว่ามนุษย์กบทำไมไม่ขึ้นจากอุโมงค์ทันทีเลย เพราะว่าวันนี้เด็กๆมาเยอะ น้องๆคนไหนอยากจะถ่ายรูปนะคะ เชิญได้เลย แต่ว่าห้ามใช้แฟลชนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณที่นั่งฝั่งขวาทุกท่านใช้บริการได้ตามเดิมค่ะ ทุกท่านนั่งข้างบนได้เลยจ้ะ เอาไหมเอาตัวนี้ไหม ถ่ายรูปได้นะคะ ถ่ายรูปคู่กับพี่เขาได้ แต่ว่าห้ามใช้แฟลชนะ จุดต่อไปที่เรา